สวัสดีครับ กับพ่อลูกอ่อนสอนทำอาหารนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นการทำปลาหมึกผัดผงกะหรี่นะครับ โดยสูตรนี้นะครับผมจะไม่ใส่นมสดนะครับ เพราะว่าผมจะใส่น้ำพริกเผานะครับ มันจะมีความมันอยู่แล้วนะครับ ก็เลยไม่ใส่นมสด แล้วก็ที่เพิ่มเข้ามาก็คือผักบรอกโคลี่ครับ นะครับ ดูตามภาพนะครับ วัตถุดิบผมพิมพ์ไว้ให้ข้างต้นคลิปแล้วนะครับ นี่ครับขั้นตอนแรกนะครับ เราก็มาเตรียมนี่ครับ เตรียมหอมใหญ่มะเขือเทศเนี่ยครับ หั่นให้ได้ตามภาพนะครับ นี่ครับน้ำพริกเผานะครับ น้ำตาล ผงซุปไก่นะครับ ขาดไม่ได้ครับผงกะหรี่ตาปืนนะครับ หรือว่านี่ครับ แล้วก็มีนะครับน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาวซอสภูเขานะครับ แล้วก็ไข่ไก่ฟองหนึ่ง แล้วก็นี่ครับบรอกโคลี่ครับผมเพิ่มเข้ามานะครับ นะครับ แล้วก็นำบรอกโคลี่นะครับมาหั่นนะครับ ผมจะไม่ใส่ทั้งหัวนะครับ ถ้าว่าใส่หมดทั้งหัวมันจะเยอะไปนะครับ เพราะว่าบรอกโคลี่มันจะไปดูดเครื่องนะครับ ความเข้มข้นของผงกะหรี่จะหายไปนะครับ ผมก็เลยใส่แค่พอสวยงามนะครับ แล้วก็จะได้กินผักด้วยนะครับนี่ครับขั้นต่อมานะครับ เรามาแล่ปลาหมึกครับ ปลาหมึกนี่ผมจะหั่นเป็น2แบบนะครับ ผมจะหั่นเป็นแว่นกลมๆนะครับ แล้วก็จะแล่แบบที่ตลาดเขาทำขายกันนะครับนี่ครับ ใครแล่ปลาหมึกไม่เป็นดูตัวอย่างนะครับ นี่ครับ ผ่าก่อนนะครับนี่ครับปลาหมึกแล่ง่ายๆครับ แล้วก็บังนิดเดียวครับ เพื่อให้ลายปลาหมึกนะครับนี่ครับ จะแล่เป็นแว่นแล้วก็เป็นแผ่นนะครับนี่ครับ ดูสูตรนะครับเคล็ดลับการหั่นปลาหมึกนะครับ ใครไม่เคยทำปลาหมึกดูนะครับนี่ครับ อันนี้ปลาหมึกมันจะมีไข่ด้วยนะครับ มันจะมีความมันของไข่ด้วยนะครับ ผมจะนำไปผัด สำหรับคลิปที่ผมหยุดงานนะครับเนี่ยครับ มันก็จะมีหลายคลิปนะครับ ผมถ่ายไว้แล้วก็ ไม่ได้อัดโดยมีคลิปเก่าๆนะครับ ที่อยู่ในเครื่องเก่าผมก็ยังไม่ได้ตัดต่อเลยนะครับ ก็ล้างเครื่องออกไปนะครับ คลิปมันก็หายไปด้วยนะครับ นี่ครับ จัดให้ได้ตามภาพนะครับ หอมใหญ่มะเขือเทศจะใส่ภาชนะเดียวกันนะครับ นี่ครับเวลาเราปรุงเราจะได้ง่ายนะครับนี่ครับผงกะหรี่ ต้นหอมขึ้นช่ายบรอกโคลี่ ซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยซอสภูเขาซอสปรุงรสเนี่ยครับ เนี่ยครับ สูตรนี้ลองทำดูนะครับ มันอาจจะเครื่องปรุงมันอาจจะเยอะหน่อยนะครับ แต่การทำไม่ยุ่งยากนะครับนี่ครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เรานำน้ำมันพืชเนี่ยครับมาผัด หอมใหญ่ให้มันเปลี่ยนสีนะครับ ให้มันเป็นสีใสๆนะครับ การสังเกตวิธีทำ ถ้าว่าหอมใหญ่มันเปลี่ยนสีนะครับ เราถึงจะใส่เนื้อสัตว์ลงไปนะครับ เพราะว่ามันจะได้หอมนะครับ เพราะว่าหอมใหญ่มันมีความหวานด้วยนะครับ หวานจากผักนะครับนี่ครับ แล้วก็ใส่ปลาหมึกครับลงไปรวน แล้วก็ใส่พริกใส่ผงกะหรี่ด้วยนะครับนี่ครับผงกะหรี่นะครับ ผงกะหรี่นี่ใส่เยอะไม่ได้นะครับ เพราะว่าบางคนไม่รู้นะครับ ใส่ผงกะหรี่แล้วรสชาติมันจะร้อนไม่ใช่นะครับ มันจะขมนะครับนี่ตีแค่พอแตกๆหยาบๆนะครับนี่ครับ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เมื่อทุกอย่างมันสุกแล้วนะครับ ไข่มันเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะครับ แล้วก็ ใส่ต้นหอมขึ้นช่ายนะครับ ต้นหอมขึ้นช่ายมันจะสุกง่ายนะครับ ผมจึงใส่ทีหลังนะครับ นะครับ ถ้าใครทำตามผมเนี่ยครับ จะดูง่ายนะครับ เพราะว่าผมจะเรียงผักให้ดูนะครับ นี่ครับ เราใส่ต้นหอมขึ้นช่ายเราผัดไปสัก 4-5 วินาทีเนี่ยครับ เราก็ปิดไฟแล้วก็ยกขึ้นได้เลยนะครับนี่ครับ นะครับ ใส่ภาชนะเสิร์ฟนะครับ สูตรนี้จะอร่อยนะครับ ถ้าใคร ยังไม่เคยทำผัดผงกะหรี่ลองดูนะครับนี่ครับ ผมจะให้สูตรง่ายๆนะครับ มันจะมียากกว่านี้ก็มีนะครับ แต่ผมจะไม่ให้นะครับ เพราะว่าเครื่องปรุงมันจะเยอะกว่านี้นะครับ นี่ครับ ผมเอาสูตรง่ายๆนะครับ สูตรนี้ทำขายได้สบายๆเลยนะครับ อาหารตามสั่งนะครับทำได้หลายหลายเมนูนะครับ เช่นไก่ผัดผงกะหรี่ปลาหมึกกุ้งเนื้อปูได้หมดนะครับ หรือว่าจะเป็นเนื้อปลากระพงทอด หรือว่าเป็นหมูได้ครับ นี่ครับ ดูหน้าตานะครับ ปลาหมึกผัดผงกะหรี่นะครับ ใส่ผักบล็อกโคลี่นะครับบล็อกโคลี่มีสารอาหารเยอะนะครับ แล้วก็ช่วยนะครับลดน้ำตาลนะครับ พวกเป็นโรคเบาหวานเนี่ยครับ ความดันเนี่ยครับ เนี่ยครับ ผมพยายามจะใส่ผักเข้าไปในอาหารนะครับ เพราะว่าจะได้กินแล้วกินอาหารให้เป็นยานะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ